ดู ดูนกแก้วจะขโมยดอกทานตะวันสดพี่น้องค่ะ อืม นู่นน่ะไต่ลง กลัวผีเสื้อ ไอแสงสะท้อน รู้แล้วแต่จะกัดทิ้งก่อนนะทุกคน อ่า อย่างร้ายจะกินดอกทานตะวันสด แต่ว่าสะท้อนแสงผีเสื้อ อืม หากัดเชือกให้ขาดก่อน นะอุ้ยนกแก้วลงเยอะเลยแต่เช้า ปกติยายไม่ลงมาแต่เช้าเนาะ วันนี้ไม่ได้ครอบฟันแล้วดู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  จะกัดสายเชือก <laughs> ความดื้อ ของแก้วพี่น้องค่ะดูบินอุ้ย นู่น นู่น สดชื่นยามเช้า กับบรรยากาศครึ้มๆเจ็ดโมงกว่าจ้า ตีกัน อาหารเติมตอนก่อนขึ้นนอนนะ ดูสิ เจ้านู้น เจ้านู้นจะเล่นกับผีเสื้อ กัดทุกอย่าง บอกเลยกัดทุกอย่าง อืม ลงเยอะเลยนี่ ยามเช้า พอสายๆอากาศร้อนนะทุกคน สายๆถ้าอากาศครึ้มแก้วจะลงทั้งวัน แต่ถ้าอากาศร้อน แก้วจะไม่ลงนะโอ้ ว้าว ดูบินโฉบไปโฉบมา อืม พี่น้องค่ะ อันนี้ดูแค่ในเฟรมนะ นู่น อันนี้เห็นแค่ในเฟรมนะ ไอ้บินโฉบมู พี่น้องเอ้ย เอาดีเอาดี ดูกันแบบยาวๆเลย กี่ตัวแล้วนะ สิบเอ็ดสิบสองนะ รวมนู่นด้วย นู่น เจ้านู้นบังคับ จะกัดผีเสื้อยาย โอ้โห เขาจะไปลุมกินดอกทานตะวันนะฮะ สด แต่กลัวแสงแวบๆ สะท้อน ต้องทำลายก่อน ดูห้อยกับผีเสื้อ อือหือ หลายกาดหลายกาด ยายลงมาตาฟ้าฟางนี่แหละ โอ้ลงไปห้อยเลยนะดูเขากัดเชือกนะทุกคน พยายามกัดเชือกนะตัวโน้นอ่ะ อืม นี่ <laughs> เดี๋ยวก็ขาดงวดที่แล้วก็ขาด พยายามกัดเชือกผีเสื้อ ความดื้อของนกแก้วนะ นั่นอีกตัวนึงเข้ากัดสายสีฟ้าแล้ว ดูเอา <laughs> เอ้ย ไอ้ที่ให้กินแล้วไม่กิน อย่าเพิ่งไปกินให้ชมสวยงามก่อนลูก ให้ชมก่อน โอ้ นู่นสี่ตัว ลูกตุ้มที่ห้อยนะคะ เป็นที่กัดคมฟันเขาเลย พี่น้องค่ะ